สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้มาในเสื้อทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ เบอร์ 10 ของโคบีไบรอันนะ ก็วันนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องเกมแรกของผมขออนุญาตใช้คำว่า Dream Team แล้วกัน Dream Team ในโอลิมปิกปี 2024 เกมแรกเนี่ยเขาก็จัดที่ลาสเวกัสซึ่ง เป็นการล้างแค้นนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียก Canada กลับมาอุ่นเครื่องใหม่หลังจากที่ศึกชิงแชมป์โลกทำแสบกับอเมริกาไว้นะครับ ประกาศรายชื่อตัวจริงออกมาก่อนดีกว่า รายชื่อตัวจริงเนี่ยจะมี Curry มีเลบรอน มี Jrue Holiday มี devinbooker และก็ joelembiid ส่วนฝั่ง Canada เนี่ยก็เต็มสูบนะ มีจามาลเมอร์เล่ มีเชกิลเจียสเดอะไวท์พาวตัวก็แน่นอยู่ เปิดเกมมาเนี่ยอเมริกาเล่นไม่ดีเลย เปิดมา field goal 6 ครั้งแรกไม่ลง แล้วก็ Canada เนี่ยฉกฉวยโอกาสขึ้นนำไปก่อน quarter แรกอเมริกาเสีย turnover เยอะมาก แล้วก็ เกมการเล่นชุดผู้เล่นตัวจริงไม่เข้ากันเลย ได้ผู้เล่นชุด 2 มา run เกมให้ จบ quarter แรก Canada นำ 21-14 เข้าสู่ quarter ที่ 2 เริ่มจูนกันติด เริ่มปรับเกมได้ เหล่าผู้เล่นชุด 2 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบมเป็นเดวิดเป็นแอนท์แมนฮาริเบอร์ตัน ชุด 2 เล่นดีกว่าชุดแรก ชุด 2 เนี่ยเททัมอย่างเด่นเลย ก็ช่วยกันทำแต้มกอบโกยมา แล้วก็ฝั่ง Canada เนี่ยก็เริ่มก็เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ กลายเป็นอเมริกาชุด 2 เนี่ย run ชุดใหญ่กลับขึ้นมานำจบครึ่งแรกอเมริกานำ 41-33 ผมเห็นอะไรในครึ่งแรกเนี่ย ครึ่งแรกผมชอบผู้เล่นชุด 2 มาก เล่นดูสนุกนะ เข้าสู่ quarter 3 หลังจากพลิกกลับมานำได้ช่องว่าง 8 คะแนนเนี่ย ใน quarter 3 อเมริกาก็ run ชุดใหญ่เลย ใช้ความผิดพลาดของ Canada แล้วก็สวนกลับ fast break transition game เขาเก็บคะแนนได้แบบเป็นกอบเป็นกำ โอ้โหฮาริเบอร์ตันเล่นดี แอนท์แมนเล่นดี จบ quarter 3 อเมริกากลับมานำ 69-54 ช่องว่าง 15 คะแนน เข้าสู่ quarter ที่ 4 ก็ประคับประคองแต้มไปละ แล้วก็ 2-3 นาทีท้ายเนี่ยก็ให้ผู้เล่นสำรองลงเล่น จบเกมอเมริกาชนะไปด้วยสกอร์ 86-72 นะครับ เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match นะครับ Man of the Match เนี่ยผมให้ท่านผอ. แอนโทนีเดวิสนะ anthonydavis มี 10 คะแนน มี 11 rebound มี 2 assist มี 2 steal มี 4 บล็อก บวกลบเนี่ยบวก 15 Effective 22 field goal โดยรวม 50% นะครับ anthonydavis เนี่ยในเกมนี้โดดเด่นมากลงมาเล่นเกมใต้แป้นมีประสิทธิภาพสูงมาก จุดที่มันเด่นที่สุดของ anthonydavis ในเกมนี้นะ ลงมาเนี่ยเกมรับเหนียวมาก แล้วมัน มันเหมือนว่า Canada เนี่ยเหมือนจะเลี้ยงผ่านเดวิสไปแล้ว แต่แกก็วิ่งตามไปตบตามไปทิปตามไปเกะกะตามไปบล็อก เรียกว่า 4 บล็อกในเกมวันนี้น่ากลัวมาก เกะกะใต้ห่วงได้ดีสุดๆ แล้วก็การทำคะแนนการขึ้นลงชัวร์มาก ผมอาจจะมีความเป็นติ่งเลเกอร์เล็กๆนะ ผมยังแอบรู้สึกเลยว่า ผมชอบเดวิสมากกว่าเอมบีดในเกมนี้นะ ผมรู้สึกว่าเอาเดวิสเป็นตัวจริงก็ไม่เสียหายนะสำหรับผมเนี่ยผมให้ Man of the Match เป็น anthonydavis นะครับในเกมแรก ประเด็นที่ 2 การเล่นร่วมกันระหว่าง curry กับเลบรอนก็ ในชุดนี้เราก็เหมือนเรารอดูคู่นี้แหละ มันก็เหมือนสมัยก่อนที่เรารอดูเมจิกจอห์นสันเล่นกับแลร์รี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เป็น feel นั้นเลยว่าได้ดูเลบรอนเล่นคู่กับ curry มันมีจังหวะที่เขาสองคนส่งให้กันไปมาเลบรอนส่งให้ curry curry ไขว้หลังให้ฮอลิเดย์เลบรอนส่งให้ curry curry แอร์ให้เลบรอนอะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็น combo ที่คู่กันแล้วมันผมมองว่าสองคนนี้ตัวจริงแน่นอนในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่า ในรอบสุดท้ายเนี่ย curry กับเลบรอนเนี่ยคุณยึดตัวจริงไปเลย ทั้งสองคนเนี่ยมีเกมการเล่นอยู่ในมาตรฐานที่ดี ในเกมวันนี้เนี่ยต้องยอมรับตามตรงนะว่าเลบรอนเนี่ยก็ถือว่าเล่นตามมาตรฐาน แม้ว่าการยิงเนี่ย จะสเปะสปะไปบ้าง แต่ว่าลุงก็ยังเอาตัวรอดได้จากลูกเล็กๆน้อยๆเลบรอนมี 7 คะแนน field goal โดยรวม 42%ก็ 3 แต้มไม่ลงเลย 3 แต้มเนี่ยเป็นจุดบอดของลุงนะ แล้ววันนี้ลุงมี3 turnover ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนสเตฟเฟนเคอร์รี่นะครับมี 12 คะแนน แล้วก็มี3 assist มี2 rebound field goal โดยรวมของสเตฟเนี่ยยิงอยู่ 57%วันนี้ curry เนี่ยใส่ 3 แต้มไป 3 ดอก field goal 50%ผมชอบการเล่นร่วมของคู่นี้นะ มันดูลงตัวแล้วมันดู มันเหมือนแม่เหล็กอะ่ะ มันสามารถดึงตัวประกบเลบรอนก็ดึงตัวประกบได้ curry ก็ดึงตัวประกบได้ มันเลยทำให้เพื่อนรอบข้างเนี่ยมันเล่นง่ายไปหมด แล้วก็หวังว่าอันนี้คือความฟินของการดูอเมริกา ผมจะรอดูอเมริกาทุกนัดเลย ผมรู้สึกว่าการเล่นของคู่นี้มันดูสนุกมากแล้วมันดูแบบเติมเต็มความฝันดีนะ มันเป็นความรู้สึกที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ส่วนประเด็นที่ 3 เนี่ย อันนี้ นิดนึงแล้วกัน ผมรู้สึกว่าวันนี้ field goal อเมริกาไม่ดีเท่าไหร่ field goal ธรรมดาทั่วไปเนี่ย field goal รวมนะ ยิง 73 ลง 37 field goal 50%ดูดี 2 คะแนน 60%แต่ 3 คะแนนเนี่ยเขายิง 23 ลง 7 field goal 30%ผมแอบสังเกตอะเวลายิงของอเมริกาเขายิงเหมือนยิงไม่โดนห่วงหลังอะยิงโดนห่วงหลังเด้งออกห่วงหลังเด้งออกอะคุณรู้สึกไหมมันยิงแบบมันยิงตรงยิงตามจังหวะหมดแล้วแต่มันโดนห่วงหลังเด้งออกเด้งออกตลอดเวลา ผมรู้สึกว่า ไอคนที่ยิงแล้วเปิดมาแล้วมันยิงโป้งได้เลยเนี่ยนั่นคือแอนท์แมนผมว่าไอ้แอนท์แมนเนี่ยมันซ้อมมาถึงพอสมควรแต่ว่าหลังจากนั้นมันอาจจะยิงหลุดบ้างนะแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะต้อง ปรับหลายต่อหลายอย่างให้เข้ากับกฎฟีบ้าปรับตัวเองให้เข้ากับเส้น 3 คะแนนที่มันสั้นกว่า NBA อันนี้ก็จะต้องจับ feeling ให้เจอรวมถึงแถมนิดนึงแล้วกันอย่างเกมนี้ Joel Embiid เนี่ยเขา foul out เนอะฟาว5ครั้ง NBA มันฟาวเอา6ครั้งผมรู้สึกว่าตรงจุดนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหลายต่อหลายอย่างเนี่ย ไอเอมบีดเนี่ยแอบปะทะเหมือนเดิมแอบปะทะหนักแบบ NBA แต่ผมรู้สึกว่า NBA เนี่ยบางทีเขา ลูกหนักบางลูก NBA ไม่เป่าแต่บางลูกในฟีบ้าเขาเป่าผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยผู้เล่นของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับเส้นปรับตัวให้เข้ากับเวลาที่ลดลงจาก quarter ละ12เป็น quarter ละ10ปรับตัวเองให้เข้ากับกรรมการมันมีหลายจุดที่ยังต้องปรับผมรู้สึกว่าพวกนี้ยังเป็นจุดสำคัญนะถ้าอเมริกาจะลุ้นแชมป์ในปีนี้นะครับ ประเด็นที่4นะครับนั่นพูดถึงโค้ชทีมชาติอย่างสตีฟเคอร์นะครับก็อย่างที่เราเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยบูเกอร์ฮอลิเดย์เรบอน curry เอมบีดอะไรอย่างเงี้ย โค้ชสตีฟเคอร์เขาบอกแล้วว่าวันนี้เขาไม่ใช่ชุดที่เขาจะใช้ในรอบสุดท้ายนะเขาลองผู้เล่นเฉยๆวันนี้เขาจะวนผู้เล่นลองกันไปลองกันมามันมีผู้เล่นในใจเขาประมาณนึงแหละเขาอยากจะลองผู้เล่นว่าเฮ้ยใครเล่นเข้ากันบ้างเพราะแต่ละคนไม่ได้เล่นด้วยกันนี่วันนี้เขาเลยบอกว่าจะเห็นการหมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นเขายืนยันเลยนะว่าผู้เล่นตัวจริงวันนี้ไม่ใช่ตัวจริงรอบสุดท้ายวันนี้เป็นการลองระบบเฉยๆแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยโค้ชสตีฟเคอร์บอกว่าวันนี้เราซ้อมกันแค่4วันเองมันยังมีความผิดพลาดเยอะยัง turnover เยอะยังผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเยอะแต่เขาชอบชุด2เขาบอกว่าชุด2เนี่ยเล่นร่วมกันได้ดีเล่นกันลื่นไหลดีเขามีความชอบในผู้เล่นชุด2นะก็หวังว่าโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยจะปรับจูนผู้เล่นให้ลงล็อกให้ได้และหนึ่งในหมากเด็ดวันนี้โค้ชสตีฟเคอร์เขาใช้จูฮอลิเดย์เขาเอาจูฮอลิเดย์ไปจับเชกิลเจียเลซันเดอร์ทำให้เชกิลเจียเลซันเดอร์เนี่ย field goal เหลือ 30% ได้แค่10คะแนนแล้วฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างผมเองเนี่ยผมชอบนะผมว่าหมากเนี้ยทำได้ดีนะและในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็พูดถึงข่าวเมื่อคืนกันหน่อยดีกว่าคาวายเลโอนาร์ดมีอาการบาดเจ็บหัวเข่านะครับเมื่อคืนในช่วงหัวค่ำตอนดึกๆเนี่ย 4-5 ทุ่มเนี่ยเล่นบาสเสร็จเนี่ย ก็ ทางเพจทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ประกาศออกมาว่า คาวายเลโอนาร์ดเนี่ยจะไม่ได้ไปร่วมทัพทีมชาตินะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าแล้วก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีทางเพจเดิมเนี่ยแหละก็ breaking news ออกมาว่าเดริกไวท์จะไปแทนคาวายเลโอนาร์ดซึ่งมันก็มีประเด็นดราม่าว่าเฮ้ยทำไมผู้เล่น Final MVP อย่างเจเลนบราวน์เนี่ยถึงไม่ได้ไปติดแล้วมันมีความเห็นชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันกีดกันเมื่อว่ามันเป็นเรื่องของแบรนด์เรื่องของนู่นนี่นั่นเปล่าไอ้แกนฮิลมันเป็นฟีล่ามันเลยไม่เลือกเจเลนบราวน์เพราะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวมาว่านี่คือผู้เล่นที่คิดร่วมกันแล้วตกลงร่วมกันแล้วแล้วก็มองว่าผู้เล่นคนนี้ เดริกไวท์เนี่ยจะเข้ากับระบบจะเหมาะกับระบบซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่ก็ตีต่างนิดนึงอ่ะคุณมี Final MVP อยู่แต่คุณไม่เรียกเขาไปติดมันก็น่าเสียดายนะในมุมมองเนี้ยคุณว่าเดริกไวท์ควรติดหรือว่าควรเอาเจเลนบราวน์มาติดเราลองมาแชร์ไอเดียกันเล่นๆหน่อยดีกว่าว่าพวกคุณเนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะประเด็นสุดท้ายจริงๆเนี่ยแถมนะผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวจริงเนี่ยได้ละเลบรอนกับ Curry ผมชอบแล้วก็อาจารย์จูเนี่ยผมชอบ3คนนี้ใส่ไว้ก่อนวันนี้ KD เจ็บน่องผมว่า KD เนี่ยเล่นเบอร์ 4 ได้แต่เซนเตอร์เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเอมบีดเลยไม่รู้คุณคิดเห็นอย่างไรเป็นผมเนี่ยผมจะเอาเซนเตอร์คนอื่นลงแทนเอมบีดคุณว่าตัวที่ผมจัด4ตัวเนี่ยมันดีพอไหมคุณชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย